สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ถนนพหลโยธินและถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพร้องเรียนมาว่าพบเห็นรถบรรทุกขนาดใหญ่บรรทุกวัสดุต่างๆทั้งหินทั้งทรายแล้วไม่มีการคุมผ้าใบขอสไลด์ด้วยนะครับมาสัญจรใช้ถนนร่วมกับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากผลของการไม่ไม่มีการคุมผ้าใบก็คือเศษหินต่างๆหล่นกระเด็นออกมาจากรถทำให้ไปโดนกระจกของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายสุดท้ายแล้วก็หาผู้รับผิดชอบไม่ได้ฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาได้เมื่อไหร่นะครับ เรียนประธานสภาที่เคารพผมสรพัช ศรีปาดผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีอำเภอเมืองอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอแก่งคอยเฉพาะตำบลห้วยแห้งจากพรรคประชาชนครับมีเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนมาปรึกษาหารือดังนี้ครับเรื่องแรกครับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในถนนถนนพหลโยธินและถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพร้องเรียนมาว่าพบเห็นรถบรรทุกขนาดใหญ่บรรทุกวัสดุต่างๆทั้งหินทั้งทรายแล้วไม่มีการคุมผ้าใบ ขอสไลด์ด้วยนะครับมาสัญจร ใช้ถนนร่วมกับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ผลของการไม่ไม่มีการคุมผ้าใบก็คือเศษหินต่างๆหล่นกระเด็นออกมาจากรถทำให้ไปโดนกระจกของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายสุดท้ายแล้วก็หาผู้รับผิดชอบไม่ได้ฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะแก้ไขปัญหาได้เมื่อไหร่นะครับจนตอนนี้ประชาชนเริ่มเอือมระอาหมดแล้วครับฝากประธานฝากท่านประธานนะครับผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมและกองบังคับการตำรวจทางหลวงให้ช่วยแก้ไขแก้ไขปัญหาให้ประชาชนด้วยครับ เรื่องต่อมานะครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะครับชุมชนเขาขาวใต้ตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนจากลิงที่ลงมาจากเขานะครับมาหาอาหารกินนะฮะซึ่งสร้างความเดือดร้อนรำคาญในการดำเนินชีวิตประจำวันให้แก่พ่อแม่พี่น้องอย่างมากครับฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับให้แก้ไขปัญหานี้ให้ประชาชนด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับไม่ว่าผมจะลงพื้นที่ไปพบประชาชนที่ไหนนะครับจะตามบ้านวัดโรงเรียนตลาดหรือที่ไหนก็ตามแต่นะฮะ ก็ต่างได้ยินเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนว่าค่าครองชีพทุกวันนี้ต่างสูงขึ้นทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าก็แพงฮะแต่ค่าแรงยังคงเท่าเดิมพ่อค้าแม่ค้าก็ยังบ่นนะว่าขายของไม่ดีคนซื้อน้อยลงซึ่งเรื่องนี้ก็คือเรื่องจริงฮะเพราะผมเดินตลาดพบปะพี่น้องประชาชนทุกสัปดาห์รับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนไปว่ามีคนซื้อน้อยลงพ่อค้าแม่ค้าก็ ออกมาขายของกันน้อยลงจริงๆฮะตอนนี้พี่น้องประชาชนแบกจนจะแบกไม่ไหวแล้วฮะขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลครับให้เร่งแก้ไขปัญหานี้ให้พี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ